สวัสดีครับ วันนี้มาดูประโยชน์ของเซโรโทนินกันนะครับ เซโรโทนินคืออะไร เซโรโทนินก็คือ สารสื่อประสาทที่มีบทบาทสำคัญในระบบประสาทและสมองของมนุษย์ มีผลต่ออารมณ์ พฤติกรรม การนอนหลับ และระบบทางเดินอาหาร เซโรโทนินส่วนใหญ่ถูกผลิตขึ้นในลำไส้และบางส่วนในสมอง ประโยชน์ของเซโรโทนินก็คือ ช่วยควบคุมอารมณ์ เซโรโทนินมีบทบาทสำคัญในการลดความเครียด ความกังวล และช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ระดับเซโรโทนินที่สมดุล ช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้า และทำให้อารมณ์ดีขึ้น ช่วยในการนอนหลับ เซโรโทนินเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน ซึ่งช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับให้เป็นปกติ กระตุ้นระบบย่อยอาหาร เซโรโทนินมีบทบาทในการบีบตัวของลำไส้ และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ควบคุมความอยากอาหาร เซโรโทนินมีผลต่อการควบคุมความหิว และช่วยลดการกินอาหารเกินจำเป็น ช่วยควบคุมความเจ็บปวด เซโรโทนินสามารถลดระดับความรู้สึกเจ็บปวด ทำให้ร่างกายสามารถรับมือกับอาการปวดได้ดีขึ้น วิธีเพิ่มระดับเซโรโทนินและดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่ช่วยเพิ่มเซโรโทนิน เช่นอาหารที่มีทริปโตเฟนสูง เช่น ไข่ ปลาแซลมอน ถั่วเปลือกแข็ง ชีส เต้าหู้ และเมล็ดฟักทอง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวโอ๊ต ขนมปังโฮลวีต ช่วยให้เซโรโทนินถูกดูดซึมเข้าสู่สมองได้ดีขึ้น ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกาย เช่น การวิ่ง โยคะ หรือการเต้นแอโรบิก ช่วยกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนิน ทำให้รู้สึกสดชื่นและมีพลัง รับแสงแดด รับแสงแดดช่วยกระตุ้นร่างกายให้ผลิตเซโรโทนินได้ดีขึ้น ควรออกไปรับแสงแดดยามเช้าอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวัน นอนหลับให้เพียงพอ การพักผ่อนที่ดีช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลของเซโรโทนิน และสารเคมีอื่นๆในสมอง ฝึกการผ่อนคลายและลดความเครียด การทำสมาธิ การฝึกหายใจลึกๆ และโยคะ สามารถช่วยลดความเครียดและเพิ่มระดับเซโรโทนินในร่างกาย มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การพบปะเพื่อน ครอบครัว และการทำกิจกรรมที่ทำให้มีความสุข ช่วยกระตุ้นการหลั่งให้เซโรโทนินทำงานได้ดีขึ้นครับ